เรามาแกะ puzzle กัน
โอเค มาแกะ puzzle กันนะครับ อันนี้จะเป็น four in one puzzle นะครับ มีรูปอะไรบ้างลูก
มีรูปช้างน้อย มีรูปยีราฟมีรูป zebra มีรูป lion มีรูป elephant มีรูป meerkat มีรูปยีราฟมีรูป zebra
โอ้โห มีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ก็จะมีถ้าเป็นรูปปลาวาฬก็จะมี เก้า ช้างจะมี สิบสอง แล้วก็หมีจะมี สิบหก แล้วก็ตัวแมวน้ำจะมี ยี่สิบ ชิ้น
ฟันยาวๆ
เดี๋ยวเรา มาเริ่มแกะกันเลย รูปจะเป็นประมาณนี้
ครับ
ครับผม
ครับผม
สำหรับเด็ก สาม ขวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็มาดู Are you ready?
Ready.
Ready. ไม่เห็นตื่นเต้นเลยอ่ะ ตื่นเต้นไหม
Yeah.
Yes. เรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ Put your finger here. Start here. ว้าว ออกมาแล้ว ก็จะมาทั้งหมด สี่ แพ็คด้วยกันแบบนี้นะคะ
มีช้างไหมอ่ะ มีช้าง
แบบนี้มีครับ แล้วเราก็จะต่อตามรูปนี้เลย นั่นเองนะคะ มาดูกันว่า
ช้างทำไมไม่ใจ
เด็กสาม ขวบจะต่อได้ไหมนะคะ จะเหมาะกับเด็ก สาม ขวบอย่างที่ว่าหน้ากล่องไหม หรือว่าลูกเราอาจจะเหมาะหรือไม่อย่างไรนะคะ มาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มที่รูปแรก องศาอยากได้ก่อนไหม
เอาลูกตรงนี้
รูปช้างเลยใช่ไหม รูปช้างจะมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่รูปช้างกันเลย รูปช้างจะเป็นสีอะไรลูก
สีลูก
สีอะไรครับ ช้างเป็นสีบลู แต่ทั้งหมดมันจะเป็นสี yellow ช้างก็คืออันนี้นะครับ ในเซตช้างก็คือจะเป็นออกสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ
ช้าง
เราแกะกันเลย
ช้างสีพิงด้วย
เราต่อตามรูปนี้ นี่เราต่อแบบรูปนี้นะครับ เสียดายเนาะ เขาน่าจะมีแบบรูปใหญ่ให้เป็นตัวอย่างสักรูปหนึ่งอะไรอย่างนี้ เราต่อตามรูปช้างรูปนี้ อ่ะ แบบนี้ เดี๋ยวแม่พาต่อ Tiger อยู่ตรงไหน Lion อยู่ตรงไหนครับ Lion อยู่มุมนี้ใช่ไหมอ่า Zebra อยู่ไหน หา zebra มาต่อสิ เอา zebra มาต่อกันสิ ยังไง zebra อยู่ตรงนั้นเลยนะ นี่ไง zebra zebra ใช่ เอาวางไว้นี่ครับ ต่อกัน Zebra ลาย zebra เหมือนกันอยู่ไหน ลายมันอยู่ไหน ไม่ใช่ อีกด้านหนึ่งครับ วางไว้ที่พื้นครับ อีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งสิ เอา zebra ต่อกันสิครับ
นี่ไม่มีไลออน
นี่ไง zebra อยู่ตรงนี้ นี่ไง ฮึบได้ zebra แล้ว lion อยู่ไหน หา lion สิ อืม หา lion สิ อันนั้นใช่ไหม อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ ไม่ใช่ มันต้องเป็นสีแดง ไม่ใช่ อีกด้านหนึ่ง lion อยู่ข้างล่าง ใช่ นั่นแหละ เมื่อกี้เอามาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ครับ อีกด้านหนึ่ง ต่อข้างล่างครับ ต่อข้างล่าง ต่อข้างล่างครับ นี่ขา lion อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นขา lion ใช่ไหม นี่ขา lion ครับ ไม่ใช่ครับ
หัวไลออนล่ะ
มันเป็นขา lion ครับ ขาอยู่ข้างล่างครับ ขา อ่า ต่อขาอยู่ไหน ขา lion อันนี้เป็นขา lion ครับ นี่ ขามันใช่ไหม อ่า เอาต่อกับหัว lion สิ อ่า ได้แล้ว กดทับขึ้นมา เอากดลง โอ้ ได้แล้วครับ ต่อไป อะไรเอ่ย
ใช่อีก
หันหน้าให้กล้องก่อน หันหน้าให้กล้องก่อน องศาทำได้ไหมครับ ง่ายไหม Easy Is is easy Yes วางไว้นี่เสร็จแล้ววางไว้นี่ครับ
หายไปเลย
อ่ะ วางไว้นี่นะ Whale ไหม
เอาเร็ว
Whale Whale ต่อไปจะต่อเป็นรูปนี้ อ่ะ องศาหันไปบอกหน่อย จะต่อรูป whale ครับหันไป
เราจะต่อลูกเร็วครับ
องศาต่อรูปอะไรนะครับ
ต่อลูกเบ
รูปไหนอื่น รูปไหน whale ชี้ให้ดูหน่อย รูปนี้ โอเค เรามาแกะ whale กันนะ Whale มีกี่ชิ้น อ่า
ชินเยอะเยอะ
อ่านับให้ฟังหน่อย one นับสิ
one
one
two
counting
three
counting
four
counting five six seven eight and nine have nine pieces อ่ะ เริ่มเลยครับ
Having an octopus.
Octopus octopus อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน octopus อยู่ตรงไหน octopus อยู่ข้างบนนะ โอเคนะ octopus นะ
ตอนนี้เหรอ
เราจะต่อรูปนี้กันนะครับ ไม่ใช่ มันจะต้องมี seahorse ใช่ไหม seahorse อยู่ไหน หา seahorse ก่อนอันดับแรก seahorse อยู่ไหน ตรงนี้ อ่ะ อันนี้วางไว้มุมนี้เป็น seahorse นะ อ่ะ ดูนะ อ๋อ good job ใช้เวลาไป สิบห้า นาทีนะครับในการ
I want this.
Do you want this? Okay เก้า ชิ้นใช้ สิบห้านาที
แล้วก็มีเรนเดียร์ด้วย
อ๋อ มีเรนเดียร์ด้วยต่อไปองศาบอกว่า I want it
เรน เดียร์เป็นสัตว์รักกันเลยไปแล้วก็ไปให้ของขวัญเด็กๆด้วย
อืม ให้ของขวัญเด็กๆด้วย อันนี้จะเป็นตัว walrus แล้วก็ แล้วก็อะไรครับ reindeer
เรนเดียร์
โอเค
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. ฟ้ามันตัวมันน่าจะเป็นเลย Yankee to the no, to the not
อันนี้น่าจะเยอะมาก
W T go, jumping on the way, and the to the
ต่อไปจะเป็นรูปนี้นะคะ
โอ้
โอ้ มีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นเนาะ เอาโชว์ให้กล้องดูหน่อย องศายิ้มหน่อย โอ้โห องศาใช้เวลากี่นาทีครับ อันนี้ องศาตอบดิ
สามนา ที
สามนาที อ่ะ บอกเพื่อนๆหน่อยครับ องศาต่อนานไหมอันนี้ นานมากเลย และรูปสุดท้ายครับ ก็คือ bear เอาอีกไหม ต่ออีกไหม ต่อเหรอ โอเค เก่งมากเลยลูก อ่ะ bear นะ
แอครับ
คืออะไรครับ อันสุดท้ายที่องศาจะต่อใช่ไหมลูก เป็นอะไรครับ
เป็นแบร์
เป็น bear โอเค Are you ready? Yes. Let's go. จะเป็นรูปนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็น bear มีทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะคะ มาเริ่มกันเลย เก่งมากครับ เหลืออะไรครับ เย้ เสร็จหมดแล้ว โอเค
เสร็จแล้วครับ puzzle โอสา
เย้ องศาต่อเองหมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ ทำไมสนุกหน้าง่วงอะครับ องศาใช้เวลาไปทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง <laughs> ประมาณประมาณสี่สิบกว่านาทีนะคะ เอาละค่ะ หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว องศาสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ เอาอีกไหมครับ
เอาครับ
เอาครับ ต่ออีกไหมครับ
ต่ออีกครับ
องศาชอบรูปไหนมากที่สุดครับ ชอบรูปไหนมากที่สุด
ชอบชอบรูปนี้กับรูปนี้
องศาชอบรูปนี้กับรูปนี้ไหนชอบรูปไหนมากที่สุด Elephant Walrus Bear Whale ชอบรูปไหนครับ
ชอบรูปนี้กับรูปนี้
อ๋อชอบรูปนี้กับรูปนี้ชอบหมดเลยใช่ไหมลูก
ชอบ ชอบหมดเลย
ต่ออีกไหมครับ
ต่อครับ
<laughs> บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย ฝากติดไลค์ ฝาก
ฝากติดไลค์
ฝากกดไลค์ติดแชร์ ฝาก ไลค์ โอสาด้วยนะครับ ฝาก ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ